สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวความเชื่อมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สิบ อันดับเครื่องรางของขลังที่ควรมีติดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ หลายคนก็กำลังมองหาเครื่องรางของขลัง เพื่อเสริมดวงชะตา ป้องกันภัย และดึงดูดโชคลาภ ด้วยความเชื่อและความศรัทธาที่หลากหลาย เครื่องรางเหล่านี้นะครับ จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและกำลังใจสำหรับผู้คนทั่วโลก เรามาดูกันนะครับว่า สิบ อันดับเครื่องรางที่ควรมีติดตัวในปีนี้มีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเป็นพระเกจิที่คนไทยนับถือมาอย่างยาวนาน เหรียญหลวงปู่ทวดขึ้นชื่อในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองจากอันตราย โดยเฉพาะในการเดินทาง หากคุณต้องเดินทางบ่อยครั้งในปีนี้ การมีเหรียญหลวงปู่ทวดติดตัว จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ อันดับที่สอง ตะกรุดมหาเสน่ห์ สำหรับผู้คนที่ต้องการเสริมเสน่ห์ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ ตะกรุดมหาเสน่ห์เป็นเครื่องรางที่ได้รับความนิยมมาก นอกจากเรื่องความรักแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการเจรจาธุรกิจ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี อันดับที่สาม แหวนจักรพรรดิ แหวนจักรพรรดิเป็นเครื่องรางที่ช่วยเสริมสร้างบารมีและอำนาจ เหมาะสำหรับผู้นำองค์กร หรือผู้ที่ต้องการเสริมสร้างความมั่นคงในหน้าที่การงาน อันดับที่สี่ พระเครื่องสมเด็จโต พระเครื่องสมเด็จโต หรือสมเด็จวัดระฆัง เป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่ได้รับการยกย่องว่าสุดยอดแห่งพระเครื่อง ช่วยในเรื่องของการเสริมโชคลาภ ความมั่นคง และปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย อันดับที่ห้า ลูกปัดโบราณ ลูกปัดโบราณมีพลังในด้านการปกป้องและปัดเป่าสิ่งไม่ดี โดยเฉพาะลูกปัดที่ผ่านพิธีปลุกเสกมาหลายปี เชื่อกันว่ามีพลังงานที่ช่วยเสริมดวงและเสน่ห์เฉพาะตัว อันดับที่หก กำไลหินนำโชค หินนำโชค เช่นหินอาเกต หินโรสควอตซ์ และหินไทเกอร์อาย ยังคงได้รับความนิยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยคุณสมบัติที่เสริมในเรื่องของสุขภาพ ความมั่งคั่ง และความรัก อันดับที่เจ็ด ยันมหาโชค ยันมหาโชค เป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จ การมียันนี้ติดตัวหรือเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ จะช่วยเพิ่มโอกาสในเรื่องของการเงินและโชคดี อันดับที่แปด เครื่องรางนาคบาท นาคบาทเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและป้องกันจากสิ่งชั่วร้าย มีลักษณะเป็นห่วงเชือกที่สื่อถึงการปกป้องผู้สวมใส่จากอันตราย อันดับที่เก้า เหรียญพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จและปัญญา เหรียญพระพิฆเนศเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมความสำเร็จในเรื่องของการงาน การเรียน หรือการเริ่มต้นใหม่ และอันดับที่สิบนะครับ พญาครุฑ พญาครุฑเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความสำเร็จ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมดวงในด้านของการงาน การเจรจาต่อรอง และการปกป้องจากอันตราย และสุดท้ายนี้นะครับ การพกเครื่องรางของขลัง เป็นเรื่องของความเชื่อและจิตใจ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คือการมีสติและการดำเนินชีวิตด้วยความดี เพื่อให้เครื่องรางเหล่านั้นช่วยเสริมพลังให้กับชีวิตอย่างแท้ ก็จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ